เปิดเตาครับเปิดเตา
ไทย
ถ่ายแล้ว ยุบมาประมาณครึ่งหนึ่งครับ
อืม
เออแต่ถ่านสวยครับถ่านสวย ถ่านสวย ถ่านสวยเลยครับสุดยอดเลย แกงดีกันนะ สุกดีครับ เดี๋ยวดูข้างล่างนะครับว่าจะสุกไหมครับ อันนี้ข้างบนก็สุกดีครับท่อนใหญ่ ท่อนใหญ่ก็สุก ท่อนใหญ่ก็สุกเนี่ยครับ
โอ้
อันยักษ์นี่ก็สุกครับเนี่ย สุกหมดนะครับ สุกหมดเลย
ฮ้อนบ่ต้นบ่ฮ้อน
อุ่นอยู่ เดี๋ยวพึ่งลมไปก่อน ยักษ์ใหญ่
โอ้สุกบ่เหลือ
ยักษ์ใหญ่สุกนะครับเนี่ย ใช้ได้ครับแจ๋วครับ เตาเฮงรวยดีครับ